วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูสินเชื่อจากธนาคาร เอส ซี บี นะครับที่ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเคยมีประสบการณ์ในการยื่นกู้มาแล้วนะแต่ว่าก็มีหลายๆคนยังไม่เคยนะครับก็สอบถามเข้ามาวันนี้ผมก็เลยจัดข้อมูลชุดนี้ให้นะครับสำหรับท่านไหนที่เคยยื่นกู้มาแล้วเนี่ยผมอยากจะขอความร่วมมือสักนิดนึงนะครับถือว่าช่วยๆกันนะในการแชร์ประสบการณ์ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยว่าคุณเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการกู้สินเชื่อตัวไหนบ้างนะครับทั้งสองตัวในวันนี้นะไม่ว่าจะเป็น Speedy Loan หรือว่า Speedy Cash เนี่ยคุณเคยกู้ตัวไหนผมอยากให้คุณเนี่ยช่วยกันแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะครับผมจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับและก่อนจะเข้าคลิปวิดีโอครับท่านผู้ชมผมต้องบอกแบบนี้ว่าในช่องของขวัญใจชาวบ้านของพวกเราเนี่ยนะครับเป็นช่องเล็กๆนะแต่ก็อยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือท่านผู้ชมนะครับใครที่กำลังเริ่มต้นขายของออนไลน์มีผลิตภัณฑ์แบบเล็กๆน้อยๆอะไรเนี่ยแล้วไม่รู้จะให้ตรงไหนโปรโมทนะครับผมก็ยินดีนะคุณส่งผลิตภัณฑ์มาได้แล้วเดี๋ยวผมจะทำการโปรโมทให้หากว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆน่ะดูแล้วน่าจะเกิดประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับเดี๋ยวผมโปรโมทให้ฟรีแบบไม่คิดเงินเลยแต่ขอเป็นชาวบ้านนะ เป็นแบบบริษัทนี้น่าจะไม่เอาเพราะว่าเขาน่าจะมีทุนในการไปจ้างสื่อที่ดีกว่าของผมแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นชาวบ้านแล้วเริ่มทำขายของออนไลน์ไม่รู้จะโปรโมทตรงไหนนะครับยินดีครับผมนะช่วยแบบฟรีๆนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาก่อนดีกว่านะครับในวันนี้เนี่ยผมจะใช้เว็บไซต์ของธนาคาร เอส ซี บี นะครับหรือว่าไทยพาณิชย์เนี่ยในการให้ข้อมูลท่านผู้ชมนะครับซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะในส่วนของสินเชื่อตัวไหนที่ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะสนใจเป็นพิเศษนะครับ เริ่มต้นแบบนี้ เราจะเข้าสู่กระบวนการของสินเชื่อส่วนบุคคล Speedy Loan ก่อนนะฮะทั้งสองตัวในวันนี้ผมบอกเลยว่ามีการเช็คประวัติทางการเงินนะครับส่วนใหญ่แล้วสินเชื่อของธนาคารนะแทบจะทุกตัวเลยมีการเช็คประวัติทางการเงินใครติดเครดิตบูโรแบ็คลิสต์เนี่ยก็อาจจะกู้ได้ยากหน่อยนะฮะแต่ไม่ถึงขั้นกับว่าไม่มีโอกาสเลยส่วนใครที่ไม่เคยเดินบัญชีเลยผมก็แนะนำให้เดินบัญชีนะครับเพราะว่ามันใช้จริงๆนะฮะ มันต้องใช้จริงๆสำหรับคนที่ต้องการกู้เงินผ่านทางธนาคารนะครับผมวงเงินสูงสุดของ Speedy Loan เนี่ยอยู่ที่ห้าล้านบาทนะครับ แล้วก็สามารถสมัครยื่นเรื่องผ่านทางออนไลน์ได้แต่แน่นอนครับว่าการสมัครผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมไม่สามารถที่จะ แบบว่าสมัครปั๊บพอผ่านปั๊บเนี่ยแล้วได้รับเงินเลยแบบเนี้ยไม่ใช่นะครับผมมันต้องเป็นการสมัครเบื้องต้น แล้วถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาท่านผู้ชมสามารถที่จะไปพูดคุยหรือว่ายื่นเรื่องตามที่หลังได้นั่นเองนะครับก็ถือว่ายังมีความสะดวกอยู่นะถ้าเกิดว่าใครจะสมัครก็คลิกที่สีม่วงตรงนี้นะฮะสมัครออนไลน์นะครับผม อ่ะมาดูข้อมูลโดยทั่วไปดีกว่านะครับสำหรับคนที่มีวงเงินนะฮะต้องการกู้เนี่ยจะได้ตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง ห้าล้านบาทคือสูงสุดนะครับแล้วแต่ละแต่ละสเกลในการยื่นกู้แต่ละวงเงินในการยื่นกู้ท่านผู้ชมจะมีดอกเบี้ยที่แตกต่างกันรวมไปถึงระยะเวลาในการส่งด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรากู้ที่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทครับจะผ่อนได้นานสูงสุดคือ ยี่สิบสี่ เดือนนะฮะถ้าเกิดกู้ตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไปถึง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยก็จะได้ หกสิบ เดือนแต่ถ้า หนึ่งแสน ถึง ห้าล้านเนี่ยจะได้ เจ็ดสิบสอง เดือนในการผ่อนสูงสุดนะครับก็ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมจะได้เตรียมตัวถูกเวลาเราต้องการยื่นกู้สำหรับเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยเป็นแบบไหนบ้างดอกเบี้ยของสินเชื่อตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นแบบลดต้นลดดอกนะ หลายคนอาจจะชอบสินเชื่อประเภทนี้เพราะว่าข้อดีของการ ใช้งานสินเชื่อแบบลดต้นลดดอกก็คือ ในช่วงที่เราส่งเนี่ยนะครับเราจะส่งเท่าๆกันทุกเดือนโดยที่เราสมมติว่าเรากู้สักหนึ่งแสนเนี่ยเราจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะเท่าๆกันทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะหมดนะครับหมดภาระหนี้สินซึ่งตัวนี้มันเป็นสินเชื่อที่ไม่ใช่แบบหมุนเวียนนะสินเชื่อที่แบบว่าเราใช้เสร็จสับปั๊บเราตัดจบหนี้ปั๊บก็คือจบกันไป นะจะใช้ใหม่ก็สมัครใหม่แต่มีอีกตัวนึงที่เป็นสินเชื่อหมุนเวียนแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับต่อจากนี้นะฮะท่านผู้ชมจะโดนดอกเบี้ยแบบสูงสุดคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในการยื่นกู้เป็นแบบลดต้นลดดอกอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ข้อดีก็คือบอกอย่างที่บอกไปว่ามันมันเท่าๆกันแต่ข้อเสียที่ผมมองเห็นที่สุดก็คือคนที่ต้องการใช้เงินเนี่ยนะครับแล้วปรากฏว่าเราวางแผนจะมีเงินก้อนในการปิดอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ มันอาจจะไม่ดีตรงที่ช่วงแรกที่เราส่งไปเนี่ยระยะแรกที่ส่งไปเนี่ยเราจะส่งดอกที่เยอะมาก ส่งดอกเยอะก่อนเงินน่ะตัดต้นนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะครับแล้วหลังจากผ่านครึ่งทางไปเนี่ย การตัดต้นจะมีมากยิ่งขึ้นดอกก็จะหักน้อยลงนะครับนี่คือข้อที่ผมมองว่าใครจะกู้ระยะสั้นๆแล้วมีวงเงินจะปิดพร้อมปิดอยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำเป็นดอกเบี้ย แบบอีกประเภทหนึ่งดีกว่านะครับผมก็ อันนี้ชี้จุดให้แบบแบบว่าตรงประเด็นนะ <laughs> สำหรับถ้าที่ผมเคยมีประสบการณ์ในการยื่นกู้มาผมก็จะแนะนำประมาณนี้นะฮะ ในเรื่องของเงื่อนไขนะครับแล้วก็ผู้ที่สมัครนะครับจะต้องอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีครับสำหรับคนที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเนี่ยพนักงานประจำสามารถที่จะยื่นสมัครได้แต่ว่าคุณต้องเป็นพนักงานประจำนะไม่ใช่ว่ายังเป็นเขาเรียกว่าฝึกงานหรือว่าทดลองงานเนี่ยไม่ได้นะครับผมต่อให้มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในช่วงทดลองงานคุณก็ไม่สามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้เพราะฉะนั้นต้องได้รับการบรรจุเป็นพนักงานแล้วเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราเราไปยื่นสมัครใช่ไหมเราเป็นพนักงานเนี่ยเขาตรวจสอบนะครับอ พอไปยื่นสมัครปุ๊บเดี๋ยวก็จะมีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะโทรมาหาฝ่ายบุคคลของบริษัทคุณนะแล้วถามว่าเนี่ย คนเนี้ย ไปยื่นกู้เนี่ยเป็นพนักงานบรรจุหรือยังหรือว่าเป็นคนแค่ทดลองงานอะไรเงี้ยเขาจะมีตรวจสอบกลับมาเพราะฉะนั้นให้ข้อมูลที่เป็นจริงจะดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถใช้เป็นวงเงินกระแสเงินสดก็ได้มีการหมุนเงินผ่านบัญชีมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการตรงนี้ได้นะแต่ว่าวงเงินในการยื่นกู้เนี่ยก็ ไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้สูงสูงแบบว่าสำหรับแต่ละคนนะได้สูงไม่เท่ากัน แต่ที่แน่ๆคือคนที่เป็นอาชีพอิสระหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะครับ จะโดนดอกเบี้ยที่สูงกว่านะครับ และก็ข้อสามก็คือ มีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของคุณสมบัตินะฮะ ในส่วนเอกสารยืนยันตัวตนมีอะไรบ้าง นะ จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะเพียงอย่างเดียวหรือว่าสำเนาบัตรข้าราชการรัฐวิสาหกิจก็ได้ที่มีตัวเลขนะฮะบัตรประชาชนแล้วก็มีรูปถ่ายของเราก็น่าจะเป็นบัตรประชาชนแหละง่ายสุดแล้วมีกันทุกบ้านนะครับมีทุกคน เอกสารในการยืนยันรายได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนนะล่าสุดนะฮะแล้วก็ มีหนังสือรับรองเงินเดือน นะหรือแม้กระทั่งแบบการเดินบัญชีสามเดือนย้อนหลังนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดก็จะต้องมีใบจดทะเบียนด้วยนะครับผมซึ่ง จะต้องมีใบแจ้งยอดเงินนะครับผม หกเดือนย้อนหลังนะสำหรับเจ้าของกิจการแล้วก็บัญชีเงินฝากนะฮะนำติดไปด้วยในในส่วนนี้จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะใครสงสัยอะไรยังไงไม่รู้จะติดต่อตรงไหนดีท่านผู้ชมลองสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยแล้วก็ให้ข้อมูลส่วนตัวของเราไปเนี่ยเราจะได้มีการวิเคราะห์สินเชื่อและก็มีโอกาสมากยิ่งขึ้นก่อนไปยื่นกู้จริงนะครับก็เบอร์โทรครับศูนย์ สอง เจ็ด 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 นะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจจะจำไม่ได้ไม่เป็นไร เราไปดูในตรงคำอธิบายผมก็ได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ อ่ะที่มาดูในส่วนของสินเชื่อหมุนเวียน Speedy Cash ต่อนะครับอ่ะอีกสักหนึ่งตัวก่อนที่เราจะ จบคลิปในวันนี้แล้วเดี๋ยววันหลังจะมาให้ดูอีกนะครับ สินเชื่อหมุนเวียน Speedy Cash เนี่ยต่างจาก Speedy Loan ก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการยื่นกู้ท่านผู้ชมสามารถที่จะ กู้ปั๊บแล้วก็มีวงเงินหมุนนะต่อให้เราใช้เงินคืนเขาหมดแล้วปั๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังไม่ปิดบัญชี เรายังคงเอามาใช้หมุนได้เรื่อยๆนะครับข้อดีก็คือถ้าเกิดคุณต้องการเงินสดตอนไหนเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้งานได้นะมันน่าจะมาในรูปแบบของบัตรนะฮะก็สำหรับเจ้าตัวนี้ได้ได้สูงสุดเนี่ยคือล้านห้าแล้วก็เราสามารถกู้ได้สูงสุดแบบว่าการเทียบก็คือจะประมาณห้าเท่าของเงินเดือนเรานะฮะ ประมาณนี้ ก็สินเชื่อหมุนเวียนมีสองรูปแบบนะครับจะเป็นบัตรกดเงินสด Speedy Cash นะครับในรูปแบบของบัตรพลาสติกนะครับก็แบ่งชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะนานสูงสุดสามสิบหกเดือน เฉพาะกับร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับใช้บัตรกดเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับผมตรงนี้ท่านผู้ชมสามารถอ่านได้ผมจะไม่พูดถึงเพราะว่าเราสามารถที่จะไปดูด้วยตัวเองได้แต่ผมจะพูดถึงในส่วนที่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบอะไรแบบนี้นะครับตัวที่สองจะเป็น Speed Speedy Cash นะครับแบบ e-card มาในรูปแบบดิจิตอลนะครับผมตัวนี้จะอยู่ในมือถือเลยเวลาคุณใช้งานก็ใช้การผ่านการสแกนมือถือซึ่งสามารถสแกนผ่านเครื่อง อี ดี ซี ได้นะก็ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ เบิกและถอนก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยในส่วนของ บัตรนะครับผมทั้งสองรูปแบบ ในส่วนของดอกเบี้ยนะครับสูงสุดนะฮะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับลูกค้าทั่วไปแต่เกิดว่าลูกค้าที่มีบัญชีเงินเดือนของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสูงสุดก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมใครสามารถยื่นกู้ตรงไหนได้บ้าง ก็สมัครผ่านทางออนไลน์ตรงนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาหรือเข้าไปในแอปพลิเคชันของ เอส ซี บี Easy นะครับก็จะมีให้บริการตรงนั้นนะครับ ในส่วนของเงื่อนไขนะครับอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีอันนี้เป็นหลักเลยนะที่ไหนก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถได้นะเอออันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับพนักงานเผื่อบางคนทำงานใหม่ๆแล้วได้บรรจุใหม่ๆแล้วต้องการที่จะนำเงินไปซื้ออะไรสักอย่างนะครับก็ก็ดีเหมือนกันนะ หนึ่งหมื่น บาทนะ แต่ว่าต้องได้รับเป็นการบรรจุเป็นพนักงานแล้วนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าของกิจการเหมือนเดิมนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมมีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะครับเอกสารในการสมัครจะเป็นบัตรประชาชนนะฮะหนึ่งใบเอกสารแสดงรายได้สลิปเงินเดือนหรือว่าใบรับรองเงินเดือนก็ได้ แล้วก็ บัญชีเงินฝากนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสองสินเชื่อที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมพอจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่ดีๆไหมครับเกิดไอเดียอะไรในการกู้เงินหรือเปล่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีไอเดียอะไรดีๆสามารถแชร์ประสบการณ์ด้านล่างได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะต้องการที่จะ ไปยื่นกู้กับสินเชื่อตัวนี้นะครับผมที่สาขาก็สามารถทำได้นะครับผมก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ